ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการเลือกซื้อกองทุนเพื่อที่จะใช้ลดหย่อนภาษีแล้วนะคะ แต่มีหลายคนที่ยังส่งคำถามมาอยู่เลยว่า แล้วจะเลือกลงทุนกองทุนไหนดี วันนี้ไอจะมีตัวอย่างกองทุนที่น่าสนใจ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีมาฝากกับทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะลงทุนกองทุนนะคะ หรือว่าเลือกซื้อกองทุนเพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษี ก็สามารถที่จะซื้อกับสบายโตะได้แล้วนะคะ เพราะว่าทางสบายโตะเองเนี่ยมีทั้งกองทุนรวม รวมไปถึงกองทุนที่ใช้ในการลดหย่อนภาษีทั้ง RMF แล้วก็ไทย ESG ให้เลือกมากกว่า 10 บลจนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะพาไปดูว่ามีกองทุนไหนที่น่าสนใจบ้างค่ะ เอามาให้ดูนะคะ ว่าแต่ละตัวให้ผลตอบแทนย้อนหลังเท่าไหร่
และนี่นะคะก็เป็นรายชื่อกองทุนรวมค่ะที่มีการเข้าไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ อย่างช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นอเมริกา ถัดมาเป็นลงทุนในหุ้นยุโรป ญี่ปุ่น จีน เวียดนาม และก็มีกองทุนรวมหุ้นอินเดียด้วยค่ะ อย่างกองทุนตัวแรกที่แนะนำนะคะ SCB RM S&P 500 เนี่ยให้ผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ 50.72% เลยนะคะ และจากที่หยิบมาให้ดู 6 กองนี้นะคะ จะเห็นว่าผลตอบแทนของกองทุนรวมหุ้นญี่ปุ่น หรือว่า KF Japan RMF เนี่ยให้ผลตอบแทนย้อนหลังถึง 79.31% เลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยลงทุนในกองทุนนี้ 3 ปีนะคะ ก็จะได้กำไรมา 79.31% นั่นแหละค่ะ และก็นี่เป็นตัวอย่างของกองทุน 6 กองด้วยกันนะคะ ที่ทางสบายโตะแนะนำมาให้กับทุกคนค่ะ และในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดบัญชีกองทุนกับสบายโตะเนี่ยก็สามารถที่จะดูข้อมูลได้ง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องจำข้อมูลหลายชุดประหยัดเวลาในการจัดการนะคะ เพราะว่าสามารถดูพอร์ตกองทุนรวมทั้งหมดได้ที่เดียว ออมกองทุนได้ง่ายๆ ผ่านทาง Streaming for Fun และที่สำคัญเลยก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่ากับการลงทุนผ่านทางบลจ.ปกติค่ะ เข้าไปเปิดพอร์ต หรือว่าอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sbaito.co.th/mutualfund/ นะคะ หรือถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวไอจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ
และกองทุนที่ไอเลือกมาให้ทุกคนนะคะ ก็เป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในอดีตค่ะ แต่ว่าผลตอบแทนที่ดีในอดีตเนี่ยไม่ได้สะท้อนไปถึงอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเข้าไปอ่านเพิ่มเติมทำการบ้านกันอีกนิดนึงนะคะ ว่าแต่ละกองเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนในหุ้นตัวไหนบ้างชอบหรือไม่นะคะแล้วก็ต้องขอเน้นย้ำว่าตัวเองไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายกองทุนไหนนะคะ เพียงแต่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้จักกองทุนมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไง มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไอ้รออ่านอยู่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะคะ ในบ้านแดงเนี่ยจะมีการไลฟ์สดในทุกๆวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์ด้วยนะคะ จะเป็นการพาทุกคนไปอัปเดตข่าวหุ้น ไม่ว่าจะเป็นในไทยรวมไปถึงที่ญี่ปุ่น แต่จะเน้นหนักไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ใครอยากศึกษาก็สามารถไปติดตามบ้านแดงกันได้นะคะ